ฝาเกลียวกับจุกคอร์กอันไหนดีกว่ากัน แล้วถ้าเราเจอฝาที่เป็นครั่งล่ะ เราจะเปิดมันได้ยังไง สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ก็สำหรับคอไวน์หลายท่านเนี่ยคงคุ้นเคยกันดีนะครับกับฝาปิดไวน์2อย่างนี้ ก็คืออันแรกคือเป็นฝาเกลียว อันที่2ก็คือเป็นแบบคลาสสิกเลยก็คือเป็นจุกคอร์กธรรมดา 2 แบบนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับสำหรับจุกคอร์กเนี่ย ข้อดีหลักๆของมันก็คือจุกคอร์กมันมีรูพรุนโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นออกซิเจนมันสามารถเข้าไปในขวดไวน์แล้วก็ทำให้ไวน์มี aging มี development มีรสชาติที่ซับซ้อนมากขึ้นได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของจุกคอร์กเนี่ยก็จะเป็นปัญหาของอาการไวน์เสียที่เรียกว่าคอร์กซึ่งเกิดจากสารที่เรียกว่า TCA นะครับที่มันปนเปื้อนอยู่ในจุกคอร์ก ซึ่งแม้ว่าเขาจะพยายามแก้ไขมานานนมขนาดไหนก็ตาม มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี ที่จะเกิดปัญหาคอร์กขึ้นมาได้นะครับ ส่วนฝาเกลียวเนี่ยเราไม่มีแน่นอนปัญหาเรื่อง TCA เพราะ TCA จะเกิดขึ้นกับคอร์กแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องไวน์เสีย การขนส่งก็ง่ายกว่า การเปิดก็ง่ายกว่านะครับ เพียงแต่ว่าหลายท่านเนี่ย จะมีความรู้สึกว่า ไวน์ฝาเกลียวเนี่ยมันดูถูกถูก มันน่าจะใช้กับเฉพาะไวน์ที่คุณภาพไม่ค่อยดีหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า อันนี้ไม่เป็นความจริงอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าฝาเกลียวเนี่ยมันมีการพัฒนาจนเดี๋ยวนี้ winemaker หรือเจ้าของคนทำไวน์เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเขาอยากให้ออกซิเจนเนี่ยไหลเข้าไปในขวดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งสามารถทำให้ไวน์เนี่ยมัน develop ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นฝาคอร์กเท่านั้น แล้วก็จะมีไวน์ดังๆ ราคาแพงหลายตัวนะครับ แม้แต่ไวน์ตัวท็อปของเขาก็หันมาใช้ฝาเกลียวแทนแล้ว โดยเฉพาะไวน์จากประเทศโลกใหม่อย่างออสเตรเลีย หรืออเมริกาเป็นต้นนะครับ เพราะว่าเขากลัวเขาไม่อยากจะให้ไวน์ตัวท็อปของเขาเกิดอาการคอร์กขึ้นมาได้นะครับ ส่วนที่3เนี่ยอันนี้เริ่มเห็นกันมากขึ้นก็คือจะเป็นฝาที่เป็นครั่งข้างบนอย่างนี้นะครับ เห็นเนี่ย ดูสวยดูดีมาก แต่ว่าเอาแล้วมันเปิดยังไง หลายท่านก็คือเอามีดมาแงะนะแล้วมันก็จะเกิดเป็นขุยเป็นผงเป็นอะไร ก็ยิ่งปวดหัวก็ไม่อยากต้องเช็ดต้องกวาดกัน เคล็ดลับวิธีการเปิดนี่ง่ายมากนะครับ ก็คือใช้ที่เปิดจุกคอร์กนี่จิ้มลงไปเลย แล้วก็บิด แล้วก็ดึงขึ้นมาเหมือนเราเปิดจุกคอร์กธรรมดาเลย แล้วเวลาเรางัดหรือดึงขึ้นมาเนี่ยครั่งมันจะตามจุกคอร์กขึ้นมาเอง นะครับ อันนี้คือเป็นการวิธีเปิดที่ถูกต้อง แล้วก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องเศษเรื่องอะไรที่มัน ลงไปในน้ำไวน์สุดท้ายนี้ผมขอแชร์เลยว่าไม่ว่าจะเป็นฝาเกลียว จุกคอร์กหรือว่าฝาที่มีครั่งเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวบอกเลยว่าไวน์ตัวไหนดีไม่ดีนะครับสำคัญสุดก็คือเราต้องดู winemaker ที่เขาทำมาเนี่ยเขาตั้งใจทำมันขนาดไหน อย่าไปติดกับภาพเก่าๆ ฝากติดตามคลิปกันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ